ดูท่ามันก่อนดิ เรียบร้อยอืมมามา เดี๋ยวเดี๋ยว เช็ดท่านี้หนักกว่า โอ้ย ตัวนี้เล่นใหม่เป็นตัวยากต้นๆของเกมถ้าเสียบหลังเป็นแล้วจะเป็นของง่ายนะต้นๆแหมเพิ่งจะมาเสียบเมื่อวานเองนะเนี่ย ไอ้ดาบเนี่ยก็เพิ่งใช้ มันก็ ร้อนแล้วร้อนแล้ว ใช่ แม่ง มึง อืม เอาให้มันคุ้นเคย กันไปเลย ข้างหลังมา เฮ้ยเฮ้ยเอาสวยแล้วสามลุมแล้วทีนี้ มานี่ มันเข้าไปแล้วอ่ะ ไอตัวแดงมันก็เก่งอะนะ เช็ดแค่โดนลุม นี่ ตายไป เฮ้ย เกือบ เฮ้ยโอ้โหข้างหลังมา ถอยไปเองดีวะมึงอย่ามายุ่งกับกูเชี่ยลูกน้องกำลังตื่นแล้วด้วย ตายแล้ว ทำใจสักแป๊บ มันให้เราทำใจไง ทำใจสักแป๊บ เพลงมันก็โคตร epic จริงๆอะแม่ง เรียบร้อยหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอกไหมอือหือไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ไฟมา อือหือ ไม่ได้ว่ะ เรียบร้อยอีกหนึ่งดอก อือหือ อ่า ไอ้ถ้วยด้วย โอ้ย ผ่านจนได้